พี่ชอบมากในวันนี้คือโซ่
ประทับใจใครคะประทับใจโซ่ แล้วเห็นว่าวันนี้คือเขาพัฒนาขึ้นมาก
9 สัปดาห์กับ 9 โจทย์เพลงที่เปรียบเสมือน 9 วิชาความรู้ที่โซ่ได้ร่ำเรียนมาตลอดเวลา ที่อยู่ในบ้าน True AF9 ทำให้วันนี้โซ่เป็นนักล่าฝันที่น่าจับตามองในพัฒนาการที่มีมากขึ้นเรื่อยๆในทุกสัปดาห์รวมถึงสัปดาห์นี้ที่ต้องมาร้องเพลงและแสดงละครร่วมกับสองสาวเพื่อนสนิทอย่างไอซ์และเนส
ดาวมาทั้งฟ้า และแทนรักมาให้กัน
เขาไม่เข้าใจหรอกเนาะ
ที่เรา กว่าเราจะได้รักกันเนี่ยมันยากแค่ไหน
ใช่กว่าจะเจอความรักอย่างนี้
ให้คะแนนหนุ่มน้อยหน้าทะเลนหัวใจนักสู้ได้ก้าวสู่ 5 คนสุดท้ายเพื่อฝึกปรือฝีมือและเรียนรู้ทุกวิชาจากเราเทรนเนอร์มืออาชีพต่อไปโหวตให้โซ่ V1